อ๊อฟ พงษ์พัฒน์มอบของหนุนแนวหน้า ให้กำลังใจแม่ทัพภาคสองและทหารไทยชายแดนเขมร วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เก้าจุดสองสอง นาฬิกา สิบหก มีนาคม หกแปด เพจ เฟซบุ๊ก กองทัพภาคที่สอง ได้โพสต์ภาพ อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิระบรรจง และแดง ธัญญาวชิระบรรจง นักแสดง ผู้จัดละคร เดินทางมาให้กำลังใจแนวหน้า ที่สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี รวมถึงธารน้ำใจที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย โดยเพจกองทัพภาคที่สอง ได้ระบุข้อความว่า สายธารน้ำใจแนวหลังสู่แนวหน้า ที่สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง รับมอบสิ่งของจากคณะผู้บริหาร บจกโมโนบอร์ดคลาส เอ็ม โอ เอ็น โอ สองเก้า บจจัสมินเทคโนโลยีโซลูชั่น และบจจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนล เพื่อส่งมอบให้กำลังพล และเป็นกำลังใจให้กับทหารไทย ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา